สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง pontip Channel ได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้าน ซึ่งได้สร้างอยู่บนภูเขา ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีภูเขาเขียวชอุ่มล้อมรอบ กลับมาที่นี่เมื่อไหร่ ได้เหมือนกับร่างกาย ได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะว่าที่นี่ไม่ต้องมีเสียงรถวิ่งผ่านตลอดเวลา ไม่ต้องมีเสียงดนตรีดังตลอดเวลา ไม่ต้องมีแข่งแย่งแข่งขัน มีแต่ชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำ ตื่นเช้าเช้ามา จะเห็นการใช้ชีวิต วิถีชาวบ้าน ส่งลูกขึ้นรถไปโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนห่างจากหมู่บ้านแห่งนี้ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ที่นี่ไม่มีตลาด มีแต่ร้านค้าเล็กๆ ขายของกิน ของใช้ จำเป็นในชีวิตประจำวันเท่านั้น ชีวิตไม่ต้องหรูหรา มีแต่ความสุข นี่แหละคือธรรมชาติในฝันของหลายๆคน นี่แหละคืออีกหลายๆชีวิตที่อยากมาสัมผัส กับบรรยากาศแบบนี้ใช่ไหม อากาศสดชื่นมาก ยิ่งตอนเช้าๆ ออกซิเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรียกว่าอย่างนั้น ไร้หมอกควัน ไร้ควันรถ ไร้ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละคือธรรมชาติบำบัดอย่างแท้จริง ที่ pontip Channel ได้สัมผัส แต่เพราะอีกหลายๆชีวิต ที่อยากมาสัมผัส แต่ไม่ได้มาสัมผัส เพราะทุกวันนี้ ชีวิตต้องดิ้นรน ต้องแข่งขัน ต้องดำเนินไปด้วยเงิน เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะเรามีลูกไง การศึกษาสำคัญ ไหนจะค่าเทอม ค่าเรียนพิเศษ ค่ากิน ค่าใช้ ค่าเช่า จิปาถะอีกหลายๆอย่าง ทุกวันนี้เราจึงต้องใช้ชีวิตในเมือง เพื่อหาเลี้ยงชีพ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าชอบช่อง pontip channel ช่วยช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ